พลโทอภิเชษฐ์ ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่ สาม ในฐานะผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ สาม ประชุมบูรณาการแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ ผ่านระบบ Video Conference จากกองบัญชาการกองพลทหารราบที่ เจ็ด อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ กำชับการแก้ปัญหาในระดับศูนย์บัญชาการควบคุมไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองของทุกจังหวัด และขอให้ช่วยกันขับเคลื่อนการเข้าไปปฏิบัติต่อพื้นที่ที่ถูกเผาป่าโดยเร็ว โดยกองทัพภาคที่ สาม พร้อมสนับสนุนเครื่องมือกำลังพล จากนั้นนะคะ แม่ทัพภาคที่ สาม ได้ร่วมกัน kick off ในกิจกรรมราษฎร์รัฐร่วมใจป้องกันไฟป่า เตรียมความพร้อมจัดการและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือค่ะ แม่ทัพภาค สาม บอกว่าจากการติดตามสถานการณ์หมอกควันไฟป่าตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าสถานการณ์ฝุ่นควันโดยรวมใน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือยังไม่เกินเกณฑ์ แต่ว่ามีอยู่ สอง จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ
แต่ละส่วนก็ได้ไปปรับแผนงาน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ลดเผาชิงเก็บนะครับโดยกระทรวงมหาดไทย หรือว่าแม้แต่เป็นเรื่องของการ งดเผาอ้อยนะครับซื้ออ้อยสดของ กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับหลายๆหน่วยงาน จะทำให้เรามั่นใจว่า เราสามารถควบคุมสถานการณ์ภายในประเทศนะครับค่าฝุ่นละอองภายในประเทศและปัญหาไฟป่าหมอกควันภายในประเทศได้ คราวนี้ยังมีปัญหาเป็นปัจจัยภายนอกประเทศอีกนิดนึงก็คือ ปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับอันนี้จะต้องดูสภาพลมฟ้าอากาศกับในในห้วงระยะเวลาที่ที่เกิดอยู่แต่อย่างไรก็ตามเราก็เตรียมมาตรการในการที่จะประสานงานกับประเทศเมียนมานะครับโดยโดยผ่านทางฝ่ายทหารที่มีความสัมพันธ์กันอยู่เนี่ย จะเตรียมการรับมือนะครับที่ตามห้วงเวลาที่จะเกิดขึ้นครับ